ก็วันนี้มาเจอตานนท์นะครับไม่ได้เจอกันนานแล้วครับครับสวัสดีครับ
ครับครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ยศสวัสดีเอฟ
วันนี้เจอตานนท์ก็ต้องมีของดีๆมา
ซี พี่ยศทุกคนนะครับ
ให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ
ใช่ครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วครับของดีก็คือพระนั่นแหละครับ
เผื่อใครอยาก อืมเผื่อใครอยากสนใจเช่าบูชา
เผื่อใครสนใจนะครับผม
นี้สายอะไรครับ
อันนี้จะเป็นสาย ตรงนู้นนะพี่สายอยุธยาครับ
โอ้สายอยุธยาสายหลวงปู่ทิม
ครับก็จะมีหลวงปู่ทิมครับปู่เพิ่มครับผม เดี๋ยวนะครับ
แล้วก็เกจิอาจารย์ที่สะสมไว้นะครับแต่เป็นหลักๆก็คือ
อ่าหลายๆเกจิ ครับ
สายอยุธยา
สายอยุธยาครับประมาณนั้น
อืม
โอเคนะครับ เอาเหรียญแรกเลยพระผมจะแพ็คแบบนี้นะครับเพราะว่าการเหรียญเสีย ครับเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจวนครับ
อืม หลวงพ่อจวน
ครับผม วัดบ้าน วัดบ้านอะไรเนี่ยวัดสักปะ
หลวงพ่อจวน
จังหวัดอยุธยาปีสามเจ็ดนะครับ
ปีสามเจ็ด
ครับผม รุ่นพระ
นี่นะครับ
รุ่นพระเก้า
ปีสามเจ็ด
รุ่นพระเก้า ดูอ่ะ
นี่ราคาเท่าไหร่
เอาสามร้อยครับผม
สามร้อยนะครับรวมส่งไหมนี่
ครับ รวมส่งครับผม
รวมส่ง
พระทุกองค์ส่ง อี เอ็ม เอส หมดนะครับ
หลวงพ่ออะไรนะ
อ่าหลวงพ่อจวนครับ
หลวงพ่อจวนนะ
ครับผม วัดบ้านกัก
วัดบ้านกับอยุธยาใช่ไหมครับ
อยุธยาครับปีสามเจ็ดเนื้อทองแดงนะครับ
โอ้ปีสามเจ็ดเนื้อทองแดงนะครับสวย
ผิวสวยผิวสวย พระสวยครับพระสวย อ่ะต่อไปเป็นองค์นี้นะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อ หลวงพ่อทรัพย์นะครับวัดใหม่ปากบาง
หลวงพ่อทรัพย์
ครับวัดใหม่ปากบางอยุธยาครับ
นี่ปีไหนครับ
อันนี้ปีปีไม่แน่ใจปีนะครับ สามร้อยบาทครับ
นี่ก็สามร้อย
ครับผมหลวงพ่อทรัพย์
อยุธยาเหมือนกันใช่ไหมครับ
วัดปากบางครับใช่ครับอยุธยาครับ
อืม
อ่ะต่อไปนะครับ เป็นเหรียญอ่ะพี่ดูเลย เป็นเหรียญหลวงพ่อเป็นเหรียญครูบา ครูบาบุญธรรมนะครับวัดถลุงเหล็กปีหนึ่งแปด
ถลุงเหล็ก
อยุธยา
อ๋อนี่ก็อยุธยาเหรอ
อยุธยาครับ
นึกว่าทางเหนือนะ
ปีหนึ่งแปดครับคล้ายๆทางเหนือเหมือนกันนะมี
อืม
อักขระ เขาเรียกอะไรอักขระพม่า
นี่ปีหนึ่งแปดเหรอ
ปีหนึ่งแปดครับ อ่าครูบาบุญธรรมนะครับวัดถลุงเหล็ก ปีหนึ่งแปดจังหวัดอยุธยาสามร้อยครับ
นี่ครับราคาเบาๆนะครับเผื่อใครสนใจเดี๋ยวผมก็จะลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับ
อ่าสามร้อยครับ สามร้อยนี่พร้อมส่ง อี เอ็ม เอส นะครับ
อืมพร้อมส่งเลยใช่ไหม
ครับผมอันนี้เป็นหลวงพ่อเก็บครับ หลวงพ่อเก็บวัดเจดี
หลวงพ่อเก็บ
วัด หลวงพ่อเก็บวัดดอนเจดีสุพรรณบุรีปีหนึ่งหกครับ
วัดดอนเจดีย์อ๋อนี่สุพรรณ
กับปีหนึ่งหกเป็นรุ่นสุดท้ายของท่านนะครับ
โอ้ปีหนึ่ง
ทันนะครับรุ่นสุดท้าย
โอ้ด้านหลังสวยมากเลย
สวยครับเป็นเหรียญเหรียญสวยครับ
เป็นยุทธหัตถี
เหรียญจะเก็บเหรียญที่สวยครับส่วนมากจะเอาเหรียญ
นี่เท่าไหร่นี่ก็สามร้อยหรอ
อันนั้นสี่ร้อยครับผม
อ๋อสี่ร้อย
สี่ร้อยครับหลวงปู่เก็บปีหนึ่งหกนะครับ
ปีหนึ่งหกโอ้เก่าเลย
ครับปีหนึ่งหกหลวงพ่อเก็บ หลวงปู่เก็บ ครับอันนี้เป็นนาคปก
พระนาคปก
ครับหลวงปู่ดำ วัดทองปั้น จังหวัดอยุธยา
โอ้นี่ก็อยุธยา
ใช่ครับสองร้อยครับ เหรียญนี้
นี่สองร้อยเป็นนาคปก
ครับนาคปก อันนี้ต่อไปเป็นหลวง เหรียญกนกข้างหลวงปู่เพิ่มวัดลาย
หลวงปู่เพิ่มวัดลายอยุธยาป่ะ
จังหวัด อยุธยาเหมือนกัน
โอ้
สามร้อยครับเหรียญนี้หลวงปู่เพิ่มวัดลายครับเหรียญก็เขาเรียกเหรียญกนกข้างครับ
สามร้อย
กนกข้างปู่เพิ่มวัดลายอยุธยา สามร้อยครับ
อืม
ครับผม อันนี้เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงสอง รุ่นวีรชนนะครับเดี๋ยวนะครับอันนี้หลวงพ่อ หลวงพ่อเงินรุ่นวีรชน
หลวงพ่อเงิน
ครับรุ่นวีรชน ตามนั้นเลยพี่ราคา สามร้อยหรือสองร้อยเนี่ย
สามร้อย
ครับผม
วัดอะไรหลวงพ่อเงิน
วัดบางคลานพี่
อ๋อวัดบางคลาน
ครับ ใช่ครับ หลวงพ่อเงินปีห้าห้ามั้ง จำไม่ผิดนะ อ่ะครับผมอันนี้เป็นหลวงพ่ออุดมนะครับวัดพิชัยสงคราม
โอ้หลวงพ่ออุดม
เป็นเหรียญนั่งผ่าน
เคยไปวัดท่านอยู่นี่
ปีศูนย์หกพี่
ปีศูนย์หก
อ่าอยุธยาเหมือนกัน
โอ้สวยนะคมกริบเลยครับ
ใช่เหรียญสวยครับ สามร้อยครับ
เหรียญนั่งพานสามร้อยนะครับ
ครับผม หลวงพ่ออุดมวัดพิชัยสงครามปี
อืมหลวงพ่ออุดม
ครับผม
เคยไปวัดอยู่
ครับ
อยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟ
อืมผมก็ไม่รู้อยู่ที่ไหน <laughs> อันนี้เป็น อ่า หลวงพ่อพร้าว วัดดอกไม้อ่าหลวงพ่อพร้าววัดโคกดอกไม้ปีสามหก
อยุธยาเหรอ
จังหวัดชัยนาทครับ
อ๋อชัยนาท
มีสามเหรียญครับเหรียญสวยๆนะครับ
โอ้มีสามเหรียญนะครับ
ครับเหรียญสวยๆเลยเหรียญละสามร้อย
มีเหรียญเท่าไหร่เหรียญละสามร้อยนะครับใครอยากได้
ครับผม ครับหลวงพ่อพร้าวครับวัดโคกดอกไม้
หลวงพ่อพาวใครเป็น
ปีสามหก
ศิษย์สายหลวงพ่อพาวก็คงจะรู้นะครับ
ครับ เกจิแถวนั้นแหละครับปลุกเสก
เขายังอยู่ไหมเนี่ย
ไม่แน่ใจน่าจะมรณะแล้วนะ
อืมอืม
น่าจะไปแล้วนะผมว่า
หลวงพ่อพราวนะครับ
ครับ ครับ ต่อไปเป็น หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเตียงปลุกเสกปีสองพันห้าร้อยวัดเขาลูกช้าง
อ๋อ เป็นหลวงพ่อเตียงปลุกเสก
ครับหลวงพ่อเตียงปลุกเสกปีสองพันห้าร้อยนะครับหลวงพ่อเงิน
หลวงพ่อเตียงอยู่ที่จังหวัดอะไร
อ่าพิจิตรครับ
อ๋อพิจิตร
อ่าวัดเขาลูกช้างครับ
อืม
แปดร้อย
นี่แปดร้อยนะครับ
ครับผมมีกิ่งมีกิ่งไหมพี่ต้องส่องตูดดู
อ๋อ
ครับ
นี่แปดร้อยนะครับ
แปดร้อยครับต่อไปเป็นปีหนึ่งห้าครับประมาณปีหนึ่ง
ปิดตาหลวงพ่อกวย
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ปิตาปิตาไม่ใช่โทษทีครับ
สังกระจาย
เป็นสังกัจจายครับเนื้อดินครับ
อืมสังกระจายเนื้อดินอ๋อนี่เนื้อดินเหรอ
เนื้อดินครับ
แรกนึกว่าเนื้อชินนะ
อ่าหลวงพ่อกวยครับ
หลวงพ่อกวย
ปีหนึ่งห้าประมาณนี้ครับประมาณปีหนึ่งห้าเนี่ย
โอ้ นี่สี่ร้อยเนาะ
สี่ร้อย สี่ร้อยครับ ครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ
สังฆจายหลวงพ่อกวย
ครับ สังกัจจายหลวงพ่อกรวย ต่อไปเป็นหลวงพ่อทวีครับ
หลวงพ่อทวี
วัดลงช้างจังหวัดพิจิตรปีหนึ่งสอง เนื้อทองทองฝาบาทกะไหลเงิน
โอ้เขาเลี่ยมแบบรุ่นเก่าเลย
ใช่ครับหกร้อยเหรียญนี้
โอ้สวยนะนี่
ใช่ครับเหรียญก็จะมีสึกบ้างครับเขาอาจจะใช้มาก่อนแล้วค่อยมาแฝงไอ้ค่อยมาเลี่ยมอ่ะ
อืม อืม
เป็นหลวงพ่อทวีวัดลงช้างจังหวัดพิจิตรปีหนึ่งสอง
จังหวัดพิจิตรนะครับปีหนึ่งสอง
ครับผม ครับผมหกร้อย
นี้หกร้อยใช่ไหม
ใช่ครับผม ต่อไปเป็นเต่าครับเต่าเรียกทรัพย์มีสองตัวอันนี้เหมือนเขาแช่น้ำมาเนี่ยพี่เนี่ยเนี่ยดูลักษณะเหมือนเขาแช่น้ำมาเนี่ยองค์เนี่ยตัวเนี้ย
เต่าเรียกทรัพย์ อืม แต่ว่ารุ่นเดียวกันเหรอ
รุ่นเดียวกันครับเขาเรียกเต่าเรียกทรัพย์หลวงพ่อทรัพย์วัดตลุกจังหวัดชัยนาท
รุ่นเดียวกัน อืมด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับตัวเล็กๆนะครับตัวไม่ใหญ่แฝนคอกำลังดีนะเลี่ยมแฝนคอกำลังดีครับมีสองตัวนะครับอีกตัวหนึ่งสามร้อยมั้งตัวเนี้ยตัวตัวนี้เหมือนเขาแช่น้ำมนต์มาเนี่ยเหมือนเขาแช่อะไรมาเนี่ยสามร้อยตัวนี้ห้าร้อย
อืม อ๋อตัวนี้ห้าร้อย
ครับตัวนี้สวยตัวทองเหลืองนี่สวยอันนี้
นี้สามร้อย
อันนี้สามร้อยเหมือนเขาแช่แช่น้ำอะไรมาสักอย่างนี่แหละ
อืม อืมสีเลยต่างกันแต่เป็นรุ่นเดียวกัน
ใช่รุ่นเดียวกันครับ
อืม
นะครับเป็นเต่าเรียกทรัพย์หลวงพ่อทรัพย์
เต่าเรียกทรัพย์นะครับ
ครับหลวงพ่อทรัพย์วัดตลุกจังหวัดชัยนาททันหลวงพ่อนะครับต่อไปเป็นหลวงพ่อเดิมครับปีสามหก
หลวงพ่อเดิมปีสามหก
ครับผมก้นก้นมียันปั๊มยันอยู่ก้นพร้อมเลี่ยมเลยอันนี้วัดหนองโพเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมเสาห้าวัดหนองโพปีสามหก
อืม
องค์นั้นห้าร้อยครับ
ห้าร้อยนะครับตรงนี้พร้อมเลี่ยมนะครับ
ครับผมพร้อมเลี่ยมพร้อมส่งครับ
ห้าร้อยเลี่ยมเรียบร้อยนะครับ
ถ้าใครสนใจวัตถุมงคลนะครับใครสนใจเช่าวัตถุมงคลก็เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง เจ็ด หก ศูนย์ เก้า สี่นะครับ
ครับผม
แอดไลน์ได้เลยครับ
เดี๋ยวจะลงเบอร์ให้อีกรอบนะครับ
แอดไลน์ไลน์ขึ้นเลยครับแล้วก็จะได้ส่งพระให้ดูกันว่าเป็นยังไงอยากได้รุ่นไหนอะไรยังไงก็จะสะดวกนะครับถ้าแอดไลน์ขึ้นแล้วก็จะสะดวกนะครับแอดไลน์ได้เลยนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง เจ็ด หก ศูนย์ เก้า สี่นะครับต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมครับ
ปู่ทิม
อันนี้เป็นเหรียญเขาเรียกเหรียญ
ทิมไหนวัดพระขาวเหรอ
วัดพระขาวครับหลวงปู่ทิมวัดพระขาวครับเขาเรียกเหรียญอะไรหน้าพี่เดี๋ยวเหรียญกะโล่อะไรหรือเปล่านี่แหละครับเหรียญแบบนี้
อ๋อ เป็นด้านหลังจะเป็นอะไรเนี่ยเป็นคล้ายๆครุฑเหรอ
เดี๋ยวนะพี่ด้านหลังหนุมานมั้งพี่
อ๋อ
หนุมานทรงหนุมาน
ทรงครุฑเหรอ
ไม่ใช่เป็นอย่างนี้เหรียญนี้เขาเรียกว่าเหรียญหลวงปู่ทิมหลังหนุมานทรงครุฑปีสี่ห้าวัดพระขาวเหรียญอาร์มพี่อันนี้เขาเรียกเหรียญอาร์ม
อ๋อ อืมเหรียญอาร์ม
ครับเหรียญอาร์มอันนี้เอาห้าร้อยครับพี่
นี่ ห้าร้อยนะครับ
ครับ
นี่ก็หลวงปู่ทิม
ปู่ทิมเหมือนกันครับหลังสิง
ปู่ทิมหลังสิงห์นะครับ
ครับผม ปู่
วัดพระขาวนะ
วัดพระขาวครับ
หลังสิงห์นะครับ
ครับ ปีสี่หกอันนี้ปีสี่หก
ปีสี่หก นี่เท่าไหร่
ห้าร้อยครับ
ห้าร้อยเหมือนกันนะครับ
ครับมีโค้ดนะครับ
เอ๊ะเขาทำเหมือนผลไม้นะ
อ่าเขาเรียกว่าพิมพ์อ่าพิมพ์
เหมือนในลูกอะไรนะ
อันนี้พี่พี่เขาเรียกพิมพ์
ทับทิม
พิมพ์ทับทิมใช่ถูกต้องครับ
เออ
พิมพ์ทับทิม
ลูก คล้ายๆลูกทับทับทิม
ใช่ใช่เขาเรียกพิมพ์ทับทิม
อืม
ถูกต้องนั่นแหละครับ แหมพี่นี่ก็ตาเหลียวเหมือนกันนะเนี่ยผมผมถ้าผมจดไว้ผมยังลืมเลย <laughs> ครับ ผลทับทิมเขาเรียกพิมพ์ผลทับทิมอันนี้เป็นรุ่นกำบังภัยปีสามแปดครับหลวงปู่ทิมวัดพระขาว
ปู่ทิมวัดพระขาว
ครับเป็นรุ่นกำบังภัย
วัตถุมงคลเขาก็ออกเยอะเหมือนกันนะ
เยอะครับแต่ก็นิยมนะหลวงปู่ทิม
อืมปู่ทิม
ครับ อันนั้นห้าร้อยเหมือนกันครับ
นี่ก็ห้าร้อยเหรอ
ห้าร้อยพร้อมส่งนะครับพร้อมเลี่ยมพร้อมส่ง
ห้าร้อยพร้อมเลี่ยมด้วยนะครับ
อ่าอันนี้มีเลี่ยมด้วยไม่ต้องไปเลี่ยมนะใช้ได้เลย
อืม
<laughs> ครับพร้อมเลี่ยมพร้อมส่ง อันนี้เป็นปลาปลาตะเพียนปุ้มปุ้ยหลวงปู่ทิมวัดพระขาวเหมือนกัน
ปู่ทิม
ครับ
นี่เท่าไหร่เนี่ย
สามร้อยครับ
สามร้อย
ใช่ครับ
ปลาตะเพียนนะครับ
ปลาตะเพียนเขาเรียกปลาตะเพียนปุ้มปุ้ย
ปีไหนพอรู้ไหม
ปีไม่รู้นะพี่แต่ทันแต่ทันหมดครับ
อ๋อ อืมพันหลวงปู่
ทัน ทันครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เพิ่มนะครับเดี๋ยวนะครับแป๊บนึง
หลวงปู่เพิ่ม
ครับ
วัดป้อมแก้ว
ครับผม
โอ้เหรียญสวยเลยคมเลย
เหรียญสวยครับ เหรียญสวยเหรียญคม
ปีไหนนะ
ปี มีไหมพี่ข้างหลังมีบอกไหม
ไม่แน่ใจ
ทันทันครับอันนี้ทัน
ทันใช่
ทันครับทัน
แต่ยันนี้สวยนี่เท่าไหร่
มีราคาไหมพี่ตรงนั้นนะมีเขียนไว้นะ
สองร้อยเหรอ
ไหนพี่สองหรือสามเดี๋ยวผมดูแป๊บ อ่ะสองร้อยครับแบ่งกันไป
สองร้อยนะครับ
ครับ อ่ะอันนี้ก็นั่งพาน อันนี้เหรียญใช่เหรียญนั่งพานไหมพี่ผู้เพิ่มป้อมแก้วเหมือนกัน
ปู่เพิ่มป้อมแก้ว
ครับ อันนั้น
เหรียญนั่งพาน
อันนั้นสี่ร้อย
สี่ร้อยนี่ก็ทันใช่ไหม
ครับ ทันครับ
แต่ยันเขาก็มีสัญลักษณ์
อ่ายันเขาสวยครับ
ยันเขาก็จะเหมือนกัน นี่ครับ
อันนี้ปีสี่แปดหลวงปู่เพิ่มป้อมแก้วเหมือนกัน
หลวงปู่เพิ่ม
หลังหนุมาน
ป้อมแก้ว
พร้อมเลี่ยม
เอ๊ะเขาจังหวัดอะไรนะอยุธยา
ยุทธยาครับ
อยุธยานะ
ครับ
ปู่
ปู่เพิ่ม
ปู่เพิ่มวัดป้อมแก้วผมเคยไปยังไม่รู้
วัดป้อมแก้ว ครับผม
โอ้เหรียญนี้ก็สวย
สวยครับ
นี่เท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยวพี่ดูราคาก่อนห้าร้อยมั้ง
พร้อมเลี่ยม
พร้อมเลี่ยมเลยครับห้าร้อยพี่ ห้าร้อยครับเหรียญนี้
ห้าร้อยนะครับ
ครับผม หลวงปู่เพิ่มวัดป้อมแก้วนะครับใครสนใจก็ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง เจ็ด หก ศูนย์ เก้า สี่ นะครับ add ไลน์ได้เลยครับหรือจะโทรมาก็ได้ครับคนที่ add ไลน์ไม่ได้ก็โทรมาหาก็ได้ครับ เดี๋ยวจะมี
เอา
ไอ ดี ไลน์ให้แล้วก็มี
ถ้า ไอ ดี ไลน์ก็จะดีหน่อยจะได้
อ่า
เห็นรูปด้วยใช่ไหม
ไอ ดี ไลน์ก็ เอ็น โอ เอ็น ห้าเจ็ดสองสอง
อืม
ครับ ไอ ดี ไลน์ อันนี้เป็นหลวง หลวงพ่อเอื้อนวัดบางแดงใต้อยุธยาครับ ปีห้าแปดเป็นเหรียญนั่งพาน
ปีห้าแปดนะครับ
เหรียญนั่งพานครับมีทั้งหมด
เหรียญนั่งพาน
มีทั้งหมดสามองค์
โอ้มีสาม
ถูกต้องครับ
มีเลี่ยมสอง
อ่า เลี่ยมองค์ละห้าร้อยครับไม่เลี่ยมสี่ร้อยครับ
อ๋อแล้วแต่เราเราจะไปเลี่ยมเองก็หลักร้อยเหมือนกันแหละ
อ่า ครับผมถ้าเลี่ยมไปไปแล้วก็องค์ละห้าร้อยครับ
อืม
ถ้าไม่เลี่ยมก็สี่ร้อย ครับผม
หลวงปู่เล่ง
เหรียญเสมาหลวงปู่เล่งวัดดงแขวน จังหวัดอุทัย
อุทัยธานี
ครับท่านสร้างพระน้อยนะครับ
โอ้ด้านหลังเป็นปิดตา
สายเหนียว หลวงปู่เล่ง ครับข้างหลังเป็นปิดตาองค์นี้เจ็ดร้อยครับพร้อมเลี่ยมพร้อมเลี่ยมพร้อมส่ง
เจ็ดร้อยนะครับนี่
เจ็ดร้อยครับ
อ๋อสร้างไม่ค่อยเยอะ
หลวงปู่ สร้างไม่ค่อยเยอะครับหลวงปู่เล่งวัดดงแขวน จังหวัดอุทัย แล้วก็อีกองค์หนึ่งเป็นสมเด็จนักเลงโตหลวงปู่เล่ง
อืม
วัดดงแขวนเหมือนกัน
เป็นเนื้อผง
เนื้อผงครับ ใต้ก้นอุดโค้ดนะครับเห็นไหม
อ๋อ
อ่าอุดโค้ดองค์ละเจ็ดร้อยครับ
เห็นครับ นี่เจ็ดร้อยนะครับ
ครับผม เขาเรียกสมเด็จนักเลงโตครับ
สมเด็จนักเกรงโต
หลวงปู่เล่งวัดดงแขวน เจ็ดร้อยบาท ครับต่อไปเป็นพระปิดตาฝังตะกรุดดอกนี้ฝังก้นฝังตะกรุดเลี่ยมเงิน ปิดตาหลวงปู่เล่งเหมือนกัน
โอ้สวยนะ
ปิดตาหลวงปู่เล่งก้นฝังตะกรุด อันนี้เขาน่าจะปัดทองมาสวย
เป็นเนื้อเนื้อ
เนื้อเนื้อเขาออกมาจากวัดแบบนี้เลยครับ
อืม
เป็นเนื้อผง
อ๋อเป็นอย่างนี้เลยเป็นเนื้อผง
ครับเป็นเนื้อผงเลี่ยมเงินครับเลี่ยมเงินหนานะเลี่ยมเงินเลี่ยมเงินนี่ผมว่าเป็นพันละมั้ง
อืม อืม นี่เท่าไหร่เนี่ย
องค์นี้ องค์นี้พันห้าครับ
พันห้าพร้อมนี่เลยใช่ไหม
ครับผม พร้อมได้เลี่ยมเงินนะไปทั้งองค์แบบนั้นเลยครับพันห้า
นี่เป็นเงิน โอ้
ครับผม อันนี้เป็นหลวงพ่อเมี้ยน วัดโพกบเจ้า
หลวงพ่อเมียนวัดโพกบเจ้า
หลัง หลังเขาเรียกอะไรอะ ที่ทำเกี่ยวกับยาฤาษีอะไรพี่เขาเรียกอะไร
อ๋อ
ชีวกเหรอ
ชีวกโกมารภัจ
นั่นแหละครับ อันนั้นสามร้อย
สามหรือสอง
สามไหมสามหรือสองพี่ดู
สองร้อย
อ่าสองร้อยครับ
สองร้อยสองร้อย
นั่นแหละครับ ประมาณนี้ สองร้อย ต่อไปนะครับเป็น อ่าเป็นเหรียญปั๊มนะครับปั๊มเตารีด ปีหนึ่งสองหลวงพ่อดำ วัดหันสังจังหวัดอยุธยา นี่นะครับเหรียญหลวงพ่อดำวัดหันสัง
อืม
สวยๆนะครับเหรียญเนี่ยปีหนึ่งสองนะครับปีลึกเกจิ
อืม เป็นเนื้ออะไรเนี่ย เนื้อมันเนื้อแร่ปะ
อัน เนื้อไม่ใช่พี่เนื้อทองแดง
อ๋อเนื้อทองแดง
นี่แหละเนื้อแบบพระเก่าๆเก็บดีๆเนื้อจะเป็นอย่างเงี้ย
อืม
นี่ถือว่าเนื้อสุดยอด มีทั้งหมดสิบองค์
สิบองค์
ครับผมองค์ละสามร้อย
องค์ละสามร้อยนะครับ
ครับผม สิบองค์นะครับถ้าใครเอาหมดก็ก็ลดได้ครับ
อืม เดี๋ยวมาต่อรองกัน
ครับผม
อืม
นั่นแหละครับองค์ถ้าเอาองค์เดียวก็องค์ละสามร้อยเป็นเหรียญปั๊มหลังเตารีด ปีหนึ่งสองหลวงพ่อดำวัดหันสังจังหวัดอยุธยาองค์ละสามร้อยครับปีหนึ่งสองนะครับปีลึก
อืม ปีหนึ่งสองปีลึกด้วย
ปีลึกครับ อ่าต่อไปนะครับเป็น เขาเรียกว่า
อะไรปิดตาเหรอ
พระปิดตา บางคนก็ บางคนก็บอกเป็นของหลวงพ่อกวย แต่จริงๆแล้วเป็นพระปิดตาหลวงพ่อกวยปีสองหนึ่งล้อพิมพ์ หลวงพ่อยุ้ยรุ่นสามวัดบางกะปิ
อืม อืม
มีกิ่งนะครับมีกิ่งทุกองค์ ครับเนื้อสีสวยครับเนื้อสีสวย
โอ้เป็นกิ่งด้วย
ครับเนื้อถึงยุคถึงสมัยนะครับเนี่ย
เป็นหลวงพ่อกวยเหรอเนี่ย
คือ เขาบอกแบบนี้พี่เป็นพระปิดตาหลวงพ่อกวยปีสองหนึ่งล้อพิมพ์
อ๋อล้อพิมพ์
อ่าเป็นเป็นเหมือนล้อพิมพ์อ่ะบางคนก็บางคนก็มองบางคนก็บอกเป็นของหลวงพ่อยุ้ยรุ่นสาม
อืม
วัดบางกะปิ บางคนก็บอกเป็นหลวงพ่อกวย อันนี้ใคร อันนี้ก็ดูกันเอานะครับว่าอันเนี้ย ใครจะเล่นไปหลวงพ่อกวยก็ได้หลวงพ่อยุ้ยก็ได้กันแล้วแต่
อันนี้ อ๋อ
ครับแต่พระแท้ครับ
นี้ อืม แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่อกวยหรือหลวงพ่อยุ้ย
ใช่
อืม
นี่นะครับชุดนี้นะครับพระสวยครับเนื้อสวยเนื้อได้ยุคได้
องค์เท่าไหร่ล่ะเนี่ย
อันนี้องค์ละห้าร้อยครับ
องค์ละห้าร้อยนะครับทุกคน
ครับผม
สวยครับ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้
ครับบางคนก็ว่าหลวงพ่อยุ้ยรุ่นสามบางคนก็ว่าหลวงพ่อกลวย ครับ ก็เลือกจะแขวนเอาละกัน
อืม
องค์ละสามไอองค์ละห้าร้อยครับ
องค์ละห้าร้อยนะครับ
องค์ละห้าร้อย ต่อไปเป็นตะกรุดครับ ตะกรุดหน้านาง หลวงพ่อสุพจน์เนื้อเงิน ครับยาวประมาณ
อ๋อด้านด้านในเป็นเนื้อเงิน
เนื้อเงินพอกข้างอ่ะพี่ประมาณหนึ่งนิ้วอ่ะ
อืม นี่เท่าไหร่เนี่ย
พอกข้างหลวงพ่อสุพจน์ มีเขียนไหมพี่ มีนะ เดี๋ยวผมดูดิ
ไหนตรงไหน
อ่าองค์นี้เหรอครับ อันนี้เอาห้าร้อยพี่
ดอกนี้ห้าร้อยนะครับ
เดี๋ยวนะ เอาละห้าร้อยเนี่ยไป
ห้าร้อย
หายากพี่ตะกรุดไอ้เนี้ย
อืม เป็นเนื้อเงินด้วย
เป็นเงินพอกข้าง
อืม
ครับผมอันนี้เป็นตะกรุด เขาเรียกว่าตะกรุดเสือใบรุ่นสุดท้ายอ่ะ
ตะกรุดเสือใบ
รุ่นสุดท้ายพร้อมเลี่ยมเลยเอาห้าร้อย
ห้าร้อยนะครับ
ใช่ครับ ตะกรุดเสือใบเขาเรียกตะกรุดเสือใบรุ่นสุดท้าย อันนี้เป็นตะกรุดหวายเขาเรียกตะกรุดหวายปืนแตกหลวงปู่แก่นจานมือจานมือนะครับ
โอ้นี่จานมือด้วย
จานมือก็คือจานหมึกไงหมึกเอาหมึกมาจานก็จานมือละวัดเขื่อนท่าทุ่งนาประชาสรรค์
อืม
จังหวัดกาญจนบุรีดอกนี้ห้าร้อย
อืม
ครับผมตะกรุดหวายปืนแตกหลวงปู่แก่นจานมือ วัดเขื่อนท่าทุ่งนาประชาสรรค์จังหวัดกาญจนบุรีห้าร้อย อันนี้เป็นตะกรุดป่าพงษาหลวงพ่อสุพจน์ วัดศรีทรงธรรม
ดอกใหญ่นี่กี่นิ้วเนี่ย
อันนี้ประมาณห้านิ้ว
ห้านิ้วนะครับ
ครับประมาณประมาณห้านิ้ว
นี่ราคาเท่าไหร่
เอาพันห้าครับ
พันห้านะครับหนักมาก
ครับ อันนี้ ดอกสุดท้ายเป็นตะกรุดแม่ทัพ ตะกรุดแม่ทัพหลวงปู่หลวงพ่อทานะครับวัดศรีสว่างนารามจังหวัดอุบล
อ๋อครับผม
ครับ เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เอาสองพัน
สองพันนะครับ
ครับ
ใหญ่และหนักนะครับ
ดอกใหญ่นะครับคือบางคนถามว่าดอกใหญ่ จะแขวนยังไงอะไรยังไงก็ไม่จำเป็นต้องแขวนก็ได้ครับบูชาก็ได้ครับใส่พานแล้วก็บูชา
อืม
ก็ได้ เป็นตะกรุดแม่ทัพ ครับผมตะกรุดแม่ทัพก็คือใหญ่สุดละ
นี่ก็ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นสาย อยุธยานะ
ใช่สายหลวงปู่ทิมปู่เพิ่ม
ก็มีหลวงปู่ทิมวัดพระขาวหลวงปู่เพิ่มวัดป้อมแก้ว และก็อีกหลายเกจินะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวก็ผมจะลงเบอร์โทรไว้ให้แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ด้วยใช่ไหม
ไอ ดี ไลน์ก็ เอ็น โอ เอ็น ห้าเจ็ดสองสอง
อืม
ครับ
เบอร์โทรอะไรนะ
ศูนย์แปดหนึ่ง สี่สองเจ็ด หกศูนย์เก้าสี่ ครับเบอร์โทร
ครับผมเดี๋ยวจะ
ครับ add ไลน์ก็ขึ้นครับ
ครับเดี๋ยวจะลงเบอร์ไว้ให้นะครับ
ถ้าใคร add ไม่ได้ก็โทรมาหาก็ได้ครับ
ครับผม สำหรับวันนี้ใครสนใจก็ แอดไลน์มานะครับ วันนี้ขอบคุณตานนท์นะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ